เกษียณแล้วอยู่บ้านก็มาปลูกผักกันครับ อันนี้เพาะเอาไว้นะครับ เริ่มงอกแล้วนะครับ ก็มีหลายอย่าง ก็มีผักกาดขาว คะน้าฮ่องกง แล้วก็อันนี้เป็นคะน้าเคลนะครับ สีม่วงและสีเขียว แล้วก็มีพริก นี้โหระพา โหระพานอก อันนี้ก็มีพริกปาปริก้านะครับ สามต้นข้างบนนั่นเป็นสีแดง แล้วก็มีสีเหลือง อันนี้คะน้ายอด อันนี้เตรียมไว้ ดินอันนี้มันมีเชื้อราซื้อมาก็เลยมาผึ่งไว้ ให้มันหายเชื้อรา ก็ประมาณนี้นะครับ อยู่บ้านปลูกผักกินเองครับ รอวันเติบโต ส่วนด้านนอกก็จะมีต้นพริก พริกออกเม็ดเต็มเลย แล้วก็มีมะเขือ อันนี้มะเขือเทศก็เพิ่งออกดอกนะครับ ก็จะมีนายตื่นสาย แล้วก็ชวนชม อันนี้เป็นข้างบ้านนะ ทาวน์เฮาส์ไม่มีที่ ที่น้อย อันนี้ก็ชวนชม บริเวณข้างบ้านนะครับ ทาวน์เฮาส์จะมีหลังคา ก็ปลูกผักกันไปครับ สำหรับผู้ติดตามนะครับ ที่ดูคลิปพ่อ ช่วยกดไลค์ให้พ่อด้วย กดติดตาม นานๆจะถ่ายคลิปสักทีหนึ่ง อันนั้นโคนเสาไฟ ก็จะมีคุณนายตื่นสายนะครับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้แดงๆนี่ทำ <coughs> จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเอาไว้ใช้ผสมน้ำรดต้นไม้ ตรงนี้หัวมุมก็จะมีคุณนายตื่นสายญี่ปุ่นอยู่ในถังกลมๆ แล้วก็คุณนายตื่นสายสีๆ จะประมาณนี้ ส่วนข้างบนเป็นแคคตัส ก็มีความสุขนะครับที่จะอยู่บ้านแล้วก็ปลูกดอกไม้ต้นไม้ปลูกผักกินเอง ก็จะดูรกๆไปหน่อย โอเค ขอบคุณผู้ติดตามนะครับ ที่รับชมวิดีโอนี้นานๆพ่อจะอัปเดตวิดีโอ ก็ไม่ค่อยได้มีเวลาถ่าย แล้วพอมันโตแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกนะครับ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ